โอ้ อยู่ไกล เห็นนกกระปูดเปิ้นผสมพันธุ์กันนะครับ เห็นไหมครับ นกกระปูดเปิ้นผสมพันธุ์กัน ขอเดินไปดูใกล้ๆ หน่อย โอ้ เปิ้นผสมพันธุ์กัน อยู่เก๊ากล้วยพุ้นนะครับ ไปละ อีกตัวหนึ่งบินไปละ ถ่ายไม่เคยทัน เขาผสมพันธุ์กันสักที อ้อ นกกระจอกไม่ทันกินน้ำแล้วนี่ โอ้ ข้าว่าข้าเวย ข้ายังช้ากว่าเองว่ะ นกกระปูดเอ้ย นี่มึงเล่นแต๊บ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 แล้วเหรอ ไอ้นั่นนะ ตรงนี้นะครับ นี่แหละ นี่แหละ เขาลง โอ้ ขึ้นไปต้นไม้ ขึ้นไปต้นไม้แล้ว โอ้ ขึ้น นู่น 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 ขึ้นที่ต้นลำไย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ต้นลำไย น้ำ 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 เดี๋ยวเว้นไปดูทางนี้ วกไปดูทางนี้ โอ้โห ลื่น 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 โอ้ เป่งแล้วนะครับ ผลงานของการเที่ยวพัฒนา เปล่งสายแล้ว โอ้ กล้วย โอ้ สุกแล้วนี่ โอ้ เดี๋ยวไปให้นกให้หยังกินได้ กล้วยที่ลืมเอาไปวันนั้นน่ะ ตากแดดไว้สุกแดดแล้ว นกกระปูดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม บินไปแล้ว บินไปแล้ว นู่น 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 โอ้ บินไปแล้ว โอ้ เดี๋ยวมาเอากล้วยไปให้นกกิน คนก็กินได้นี่ โอ้ นกกินได้ คนกินดี นี่ เปล่งสายแล้ว ไม่ปิดทางน้ำไหลละ ไม่ปิดทางน้ำไหลละ กล้วย โอ้ กล้วยโบราณนะครับ กล้วยโบราณ กล้วยป่าโบราณนะนี่ อนุรักษ์ไว้นี่